ที่มาลงมาพอดีเลย
จ้า โอเค ใส่ไปสองกีบก็พอ เพราะว่าได้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียก อันนี้ก็มะเขือ มีลูกเดียวนะคะ โต๊ะเราไม่แข็งแรง นี่
แต่อยู่นี่แน่
เจ้าเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอาสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักบ้านนา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแม่กิ๊ฟนะคะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำส้มตำนะคะ มีตำมะละกอแล้วก็ตำแตงนะคะอ่ะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นี่เราก็เตรียมเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นมะละกอที่เราสับเองนะคะ นี่เส้นก็จะกรอบๆนะคะ แตงกวานะคะ แตงกวาเก็บสดๆที่หน้าบ้านนะคะ แม่สามีปลูกเองนะคะ มะนาวหลังบ้าน ถั่วฝักยาวก็ปลูกที่หน้าบ้านเหมือนกันนะคะ ปูปูมันเหลือตัวเดียวนะคะ แล้วก็ถั่วดินอบนะคะ มีน้ำมะขามเปียกที่เราเคี่ยวไว้แล้วเนาะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส เรามาตำมะละกอกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไป จะไม่นับพริกละ เผ็ดแบบกลางๆละกันเนาะ กระเทียม อันนี้ก็จะเป็นพริกที่บ้านปลูกเองเหมือนกันนะคะ ตากแห้งเองด้วยโอเคค่ะ จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ถั่วฝักยาวหวานๆนะคะ ปลอดสารพิษจากหน้าบ้านนะคะ จะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราปลูกเอง โอเค แล้วก็ตำนิดนึง โอเคค่ะ จากนั้นก็จะใส่ปูลงไปนะคะ จะใส่ไปครึ่งตัวก่อน เพราะว่าอีกครึ่งนึงจะแบ่งไว้ใส่ตำแตงนะคะน้ำตาลปี๊บใส่ประมาณเท่านี้ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ขออนุญาตใช้มือเนาะ ผงชูรสนะคะ ผงนัวนะคะ ใส่นิดหน่อยก็พอหนึ่งช้อน <laughs> น้ำปลาร้าใส่ไปสองทัพพีเล็กนะคะ น้ำปลาจูด จูดเดียวก็พอ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนัวๆอ่ะ ใส่ไปหนึ่งทัพพี แล้วก็น้ำมะนาว
มา ให้แต่ระวังมีดมานะ
จ้าลูก อ่า
ที่มาลงมาพอดีเลย
จ้า โอเค ใส่ไปสองกีบก็พอ เพราะว่าได้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียก อันนี้ก็มะเขือ มีลูกเดียวนะคะ ที่บ้านเหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียว โอเค อ่า จากนั้นก็ตำให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ จ้า
ปูตัวเล็ก เอาไหนมาฮะ
อ่ะ แม่กิ๊ฟก็จะขอชิมรสก่อนที่จะใส่เส้นนะคะ อืม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด โอเคแล้วเราจะใส่เส้นกันเลย
ไม่เผ็ด
ใส่เส้นสองกำมือเนาะ โอเค จากนั้นก็ตำให้เข้ากัน วันนี้จะขาดมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศไม่มีเนาะ แต่เราใส่น้ำมะขามเปียกไปละ ก็จะทำให้รสชาตินัวเหมือนกันนะคะ โต๊ะเราไม่แข็งแรงก็จะเสียงดังหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวชิมรสก่อนเนาะ
แม่จ๋าจะขอหยวกใส่น้ำปลามา
จ้าลูก อืม
แม่จ๋า
นี่
แม่จ๋ายี่ห้อแล้วแต่ยังนี่แน่
เจ้าเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอา นี่ตำมะละกอเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่จ๋า
จ้าลูก
ปูแก้ม
แล้วก็โรยถั่วดินลงไป
แม่จ๋าใส่บูไหม
อันนี้ถั่วดินอบเองในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนๆ
อืมไว้
บ้านนี้จะชอบกินถั่วดินทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะทำตำแตงกวาต่อกันเลยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ปู มีแม่แม่เอกได้ไหมแม่
ไม่ได้ค่ะ อ้าวใส่พริกกันก่อน เราจะทำตำแตงกวากันนะคะ อ่าใส่เลย กระเทียม โอเค จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ
อู้น่ากินจังจังเลย
อ่าก็ตำ ตำนิดหน่อย อ่า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่ผงนัว
สีผงนัวอืม
ใส่น้ำปลาร้า
แม่ตำส้มส้มตำปุ๊บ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 
ใส่ไปสองทัพพีเล็ก
แม่จ๋า
แล้วก็น้ำปลาจูด
แม่จ๋าแมนแมนแม่ส้มตำเลย
จ้ะ จ้าลูก
ส้มตำ
น้ำมะขามเปียก หนึ่งทัพพี
อืม
น้ำมะนาว
มา
สองกีบ บีบนิดนึงก็พอ เพราะว่าได้ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกไปแล้ว แล้วก็ตำให้น้ำตาลปี๊บละลายกันดีก่อนนะคะ ก็ลืมปู เหลือครึ่งตัวเท่านี้เองนะคะเพราะว่าที่บ้านเหลือแค่หนึ่งตัว
ไหว ปูแก้มตาย
โอ้ <laughs>
อาอาแก้มใจ
จ้า
โอ
แตงก้วานะคะที่บ้านจะชอบปอกเปลือกนะคะแต่แม่กิ๊ฟถ้าส่วนตัวแล้วแม่กิ๊ฟจะไม่ชอบปอกเปลือกนะคะมันจะกรอบกว่าเนาะ แล้วก็สับมะละกอเออสับมะละกอ
กินได้
<laughs> แล้วก็สับแตงกวานะคะ อ่าสับแบบนี้ลงไป
แล้วก็ใส่ลงกวเป็นใบนะ นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะสับ แตงกวาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตามห้องตามปุ๊บ
เราก็จะตำป๊อกๆนะคะ โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม
ไม่เผ็ดด้วย
อร่อย ไม่เผ็ดด้วย
หืม
แม่ชิม
เผ็ดไหม
อืมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อร่อย
พี่หัวไม่ชอบ
<laughs> ทำเองชมเอง
กิน พี่หัวไม่ชอบกินเผ็ดนะ
เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ อืม ตำแตงกวาของจริงเน้นๆแล้วก็โรยด้วยถั่วดินคั่ว ถั่วดินอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะโอเค มาเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะตำมะละกอแล้วก็ตำแตงกวานะคะมาเรามาชิมกันเลยค่ะ อือหือ อืม รสชาตินัวนะคะนัว มะขามเปียก
มะขามเปียก
มะละกอบ้างนะคะ มะละกอเส้นสับจ้ะ อืม แซ่บมากนะคะเพื่อนๆโอ้ยแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อืม
ผ้าสันแซ่บอีหลี แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อืม
แซ่บ อีหลีแซ่บอีหลี
อืมแซ่บมาก
เ
เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะส้มตำง่ายๆของแม่กิ๊ฟนะคะเครื่องอาจจะไม่ครบนะคะแต่ก็อร่อยในฉบับของเราเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อืม